สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ฝนตกทั้งวันนะครับผมไม่ได้ออกต่อนกเลยนะครับ ก็ เซียนใหญ่เพิ่งเข้ามานะครับวันนี้ก็ เลยแวะมาเล่นนะครับช่วงเย็นเดี๋ยวก็ออกไปอีกแล้วครับนี่นะครับเอานกไปใส่ทิ้งไว้นะฝนตกก็ไม่เว้น นะครับผมตอนนี้ก็ มาดูนะครับตัวนี้ก็คือ รับบทหนักนะครับบทหนัก <laughs> ก็คือดูที่หัวนะครับพี่น้องครับอันนี้คือเหยี่ยวเข้านะครับอันนี้มันเป็นของคู่กันมันมันมันเป็นธรรมดา นะครับถ้าเราไม่เฝ้านี่ หนึ่งละ
ธรรมชาติเฝ้าไปเฝ้ามาเฝ้าไปเฝ้าก็ช่าง
อ่า เร็วเร็วมากนะครับมันเร็วจริงๆ
เฝ้าไปเฝ้ามันก็เข้าเหมือนเดิม
<laughs> นะครับเดี๋ยวจะเอ้าลืมสวัสดีเอ้าพอสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้พวกเหลียวเหลียวนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ฝนตกก็ไปใส่เหมือนเดิมนกอ่ะ
ไปไปไป
ไม่เหลือ
ไม่อยู่
อ่าไม่อยู่
ไปทุกวัน
ไปทุกวันอยู่แล้วไม่ว่าฝนตกแดดออก
ไม่ว่าฝนตกเดี๋ยวไปทุกวัน
อ่า
แต่พรุ่งนี้ว่าจะว่าจะไม่ได้ไปแล้วช่วยงานเขา
อ่าพรุ่งนี้ไปไหน
ไปช่วยซ่อมรถช่วยลูกพี่เนี่ยเขา
เขาโทรมา
ไม่มีคนเออ
ครับ
เขาไม่มีคนช่วย
เออเอาตัวนี้ยังไงนะตัวนี้โดนเหยี่ยวใช่ไหมนี่
โดนเดียว
เหยี่ยวนกเขาใช่ไหม
เดียวนกเขา
สีใดสี
ไอ้ตัวลายนี่แหละ
เออตาเหลืองใช่ไหม
อืม ตาเหลืองนี่แหละอืม
อืมครับผม โอ้โห
ของแท้แน่นอน
ครับอันนี้คือหัวแตกนะพ่อเนาะ
อืม
ครับหัวแตกเป็นลานจอดเครื่องบินเลย
จอดกูบินเลย ตัวนี้มันจะแค่อยู่แล้วประจำอยู่แล้วมัน
<laughs> เออ อ่าตัวนี้เป็นตัว อ่าผมตั้งชื่อเจ้าจับตอนนั้นนะนะครับ
อ่าไอ้จับไอ้จับ
จับหมายถึงว่านกมันไล่เข้าไปเนี่ยยากเพราะช่วงแรกๆพ่อบัดจับเนาะ
อืม
หลังๆมาตอนนี้เริ่ม
ก็
เป็นไงดีขึ้น
เริ่มเริ่มก็บางทีก็ได้เหมือนเดิม
บางทีก็ได้จับบางทีก็ได้จับอยู่เนาะ
บางทีก็ไม่จับมันรำคาญนะกว่าจะเข้า
อ่ามันมันกว่าจะเข้านะครับอันนี้คือ
จะเข้าอยู่ก็วิ่งออก
เราจับ นะครับได้ได้เฉลยเนาะนกตัวนี้เนาะ
ได้ได้แล้วได้แล้ว
ครับ
เลยได้จัดการแล้วได้
หลังคือวันนั้นนะพี่น้องครับที่ผมไปหาแกแล้ว อ่าผมไปกับไปต่อกับเซียนเกมนั่นแหละครับผมแต่ว่าติดงานวันนั้นเข้ามาก่อนนะครับก็เลยสงสัยทิ้งนกไว้นะครับนี้แหละอันตรายนะครับเนาะก็ต้องระมัดระวังนะครับมันมันพอ
วันนี้ก็วันนี้ก็เจออีก
คือคือคือมันเห็นนกเราปุ๊บนี่
อืมอืม
มันเลงเลยเพราะว่า
อ่ามันรู้รู้รู้
มันเลงเลยไม่ทันนะ
มารู้รู้เออไม่ทันไม่ทัน
ขนาดเฝ้าบางทีก็ไม่ทัน คำว่าไม่ทันหมายถึงว่ามันเข้าตีนกเราก่อนนะครับแต่ว่าคำว่าทันก็คือไปไล่ออกทันบางทีนะแต่ถ้าแบบเราไม่อยู่เรียบร้อยเลยมันก็จะเล่นอย่างนั้นแหละถ้ามันไม่ติดพะเนียด
มันเร็ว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 เกิน อ่าอ่า เรียบร้อยอืม ถ้าพะเนียด ข้างเดียวเรียบร้อยอันนี้มันสองทางนี่
อ่าครับเป็นสองทางเนาะ
เออสองทาง
ถ้าเป็นชานเดียวนี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับนะ
อืม
มันติดข้างนอกติดข้างในเดียวติดอยู่เนาะติดอยู่เนาะ
ติดติดติด
ก็
ไม่เหลือถ้าเข้าไปไม่เหลือ
ปล่อย อ่าปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไหมล่ะ
ปล่อย
ปล่อยอยู่เนาะ
วันนี้ปล่อยปล่อยปล่อยแบบโหด
อ่า อ่าโอเคนะครับอันนี้คืออ่านกนะครับแล้วทีนี้หลังจากติดกี่วันมันขันพ่อหัวแตกขนาดนี้
มันแตกขันสองวันก็ขันแล้วไอ้นี่
สองวันขันโอ
เออมันแตกเลือดล้งมันยังขันอยู่
ครับ มีเลือดมีอะไรออกยังขันเฉย
เออทายายาทา
ครับ ยาอะไรซีมาโลชั่น
เอา ยาเขียวทาด้วย
<laughs> ยาเขียวคืออะไร
ยาทาปากเด็กน้อย
โอ้
เลือด
ยาใส่ปากคนน่ะใช่ไหม
เออยาใส่ปากคนหน่อยอืม
จะเป็นสีม่วงๆอะเนาะ
อืมอืมอืม
อ่า นึกว่าอ่า เอาไอ้นั่นใส่
เรา
ซีมาโลชั่นใส่
สีมากก็ได้แต่มันไม่มี
<laughs> เออเอาเห็นว่าหมันด้วยเหรอ
อืม หมานหมานหมาน
ตัวไหนหมันตัวนี้เหรอไอ้กรงแดงเนี่ย
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าสีคำเนี่ย
เออฟ้าที่ครับวันนี้ก็ออก
ออก
เหมือนเดิม
ออกมาเริ่ม
ไหนล่ะเฉลยพ่อสวยไหม
สวยตัวนั้นสวย
เอามาดูหน่อยนะครับ
ไปเลย
อ่านะครับเฉลยของพระบาทนะครับได้นะครับ นานแล้วครับไม่ได้นะครับเพิ่งจับเฉลยได้อีกแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เจ้าฟ้าสีครามก็ยังอยู่ต้นไม้นะครับตอนนี้นะครับ
อืมต้นไม้อยู่
อ่า
รับเมื่อเช้าก็โดนแล้วครับเหลียวตัวหนึ่ง
อะ
เมื่อเช้าก็ได้เหลียวตัวหนึ่งแล้ว
เมื่อเช้าก็ได้เหยี่ยวอีก
เออไอ้ฟ้าสีคำเนี่ย
โอ้ นะครับโอ้ อันนี้สวย
ไอ้ฟ้าสีคำจัดไปแล้วตัวหนึ่ง วันนี้แล้ว
อันนี้อยู่แถวนาเหมือนเดิมหน่อยเนาะ
อยู่แถวนะ
ครับโอ้ อ่าตัวนี้นะครับเพิ่งได้นะครับนี่ขนป่าครับพี่น้องครับ อยากจะให้ดูขนป่านะครับนี่แหละเพิ่งได้มานะครับสีมันจะไม่สดนะครับมันจะสีแบบ จืดๆนะครับจะออกอันนั้นนะครับออกเหลืองๆนะครับซีดๆนะครับเหลืองซีดๆนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงนะครับอ่าแต่ว่าเห็นด้วยตานี่คือรู้นะครับตรงนี้คือ ใช้ประสบการณ์ในการดู ก็คือรู้จักเปรียบเทียบแหละครับใช้การเปรียบเทียบ เสียงอะไรอะพ่ออัดนี่
หืมเสียงกลางเสียงกลาง
<laughs> เสียงอะไร
สองกุกสองกุกมันโดนคนเนี้ย
ฮะ
สองกุกนะ
เป็นนกสองกุกใช่ไหม
อืมอืมอืมื
อ ม ครับ
ตรงจอบมันอยู่
อืม ครับ
จอบมันอยู่ก็เลยเดินไป ได้ยินเสียงเสียงกัน
ได้ยินเสียงเถียงกันอยู่แต่ไม่รู้ว่าเหยียบตอนไหน
อ่าจะเหยียบตอนไหนกลับมาจะเอานกลง
อ่า
ก็เห็นแล้วเรียบร้อยโอ้ดีใจ
เรียบร้อยแล้วอ่าคาพระเนียดแล้ว
เออเรียบดีใจ
อ่า นะครับอันนี้คือ นกใหม่นะครับอ๋อแถวบ้านนี่แหละนะครับแถวบ้านนี่แหละนะครับใกล้ๆกัน
อืม นานก็ขึ้นแล้วมัน
อืม
มันตัวเนี้ย ดูมันไม่ แคะไม่อะไรอะ
อ่ามันไม่ดิ้นเนาะ
แต่ไม่ดิ้นไม่เดิน
ครับอ่าอันนี้คือ เฉลยนะครับของพระบัตรนะครับตัวล่าสุดเลยนะครับพี่น้องครับ อ่าอันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับลายสวยนะครับสำหรับ
เหยียบพักเร่ง
นก เฉลยตัวนี้นะครับขาสั้น นะครับ อืม นะครับ ถ้าเป็นคนบ้านแล้วก็จะ โอเคนะครับเอ้า ลิเกออกงานหรือยังนี่
ไหน
นี่แหละไอ้กรงเหลืองนี่
โอ้ยออกบ่อยแล้ว
ฮะ ไม่ใช่ตอนนี้อ่าทาสีอะไรแต่งหน้าแล้วใช่ไหมนี่
ออก ทาสีแต่งหน้าเขา
<laughs> เอาแล้วพี่น้องครับมาดูเลยครับยังไงนี่
แต่งแต่งหน้าเขา
อ่ะแต่งหน้าใหม่แล้ว
หน้าใหม่แล้ว
โอ้ เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
แต่งหน้าแต่งตาเขา
ไอ้เจ้านั่นใช่ไหมนี่ไอ้หน้าขาวใช่ไหม
หน้าเขา
ตัวเมียนะครับพี่น้องครับดูครับ ใส่หน้าแล้วครับวันนี้รับงานนะครับรับงานแก้บนนะครับวันนี้ <laughs> ทำงานแก้บนนะครับผมแต่แต่งหน้าเหลือแต่ทาปากเท่านั้นนะครับ ฝนก็ตกวันนี้จะลำยังไงล่ะนี่ฮะ
ดำแต้ๆเลยล่ะ
อ่า อ่าโอเคนะครับวันนี้ จับท่าเลยประวัติใช่ไหม
จับทาเลยขอให้ทาเฉยเลยล่ะ
เอาไม่ใช่ยาที่ใส่ปากเด็กเลยใช่ไหม
ยาปลาเด็กสมกันกับสี
เออ ยาม่วงยาม่วงเนาะ
ยาม่วงสมกันไปสมกันมาไม่ได้สักกันเลย
ตอนแรกสีขาวตอนนี้สีม่วงนะครับเอานะครับนกก็ขนาดนกป่ายังตกใจนะครับพี่น้องครับอยู่ฝั่งนู้นฮ่องกงเลยครับพี่เห็น
สมกันไป
เซียนใหญ่เรานะครับวันนี้สีม่วงพรุ่งนี้สีแดงนะครับเตรียมตัวยาแดงนะครับวันต่อไปยาสีเหลืองนะครับยาเหลืองนะครับใส่แผลสดนะครับ
ยาเหลืองทาด้วย ทุกยานะครับ
<laughs> ฮะ
ทุกยา
วันไหนจะเป็นอ่าอะไรนะ ก้นหม้อนะ
เออเอาขี้เถ้าอ่ะ
ก้นหม้อสีดำเลยนะครับ
ขี้เถ้าก็ใส่กันไว้ไม่อยู่
เออ โอ้ อ้าวก็ว่ากันไปครับผมเซียนใหญ่เราทดลองทุกอย่างถือว่าเป็นการทดลองให้เราเนาะพ่อเนาะ
ลองก็ลอง อืม
อะไรเห็นเทอะไรเมื่อกี้นี่นี่
เจยา
ตัวนี้เหรอ
อืม
คนจะทาตอนไหนคนทีนี้คนจะทาไหม
อย่าไปท้าย เขาขอมา
คนทาหน้าไหม
เขาขอมาวิยาเหลืองยาทาแผลมันก็มีอยู่
เออ
อืมดูครับ
โอ้โหดูครับพี่น้องครับ
เขาไม่กลัวหรอกแต่เขาก็สู้
อืมหัวแตกนะนี่ อ่า
คอขาดเขายังขันเลย
อ่าโอ้โหเห็นว่าแตกกี่วันนะพ่อเอาเอาออกต่อกี่วันนะ
ประมาณสี่ห้าวันนี่แหละ
ฮะ ประมาณเท่าไหร่นะสี่ห้าวัน
เออ
หรือไม่ถึง แตกปุ๊บเอาออกปั๊บเลยนะครับเอาอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งเป็นนกแก่ปลา <laughs> อ่า โอ้นะครับใจดีเจ้าจับนะครับ ดูครับพี่น้องครับ ก็คือมันอยู่ที่จิตใจนกนะครับบางทีนะนะครับบางตัวโดนเหยี่ยวขนาดนี้เห็นไหมครับนี่ขนาดโดนเหยี่ยวนะครับนี่อ่ายังคูยังอะไรหัวยังแตกอยู่เลยนะครับบางตัวนี่เงียบเป็นเดือนเลยนะครับ กว่าจะขึ้นนะครับ
ถ้าอยู่กับ พ่อบัตรมันต้องโหดทุกตัว
อ่า ขึ้นอยู่กับ จิตใจนะครับของนก
จิตใจต้องแข็งเหมือนเจ้าของมัน
นะครับ อ่า <laughs> แข็งยังไงเออเห็นยังเดินเซียอยู่เลยเอาเตรียมตัวจะไปไหนเลยนี่
ก็จะออกไปดูนกแล้วก็ไปใส่
โอ้จะออกไปดูนกแล้ว
จับดูนกก็จับเบ็ดด้วย
โอ้ไปเฉียบเบ็ดยาวเลยทีนี้
เออ
ถึงค่ำเลย
ไม่กลับมาอีกแล้วไม่กลับมาอีกแล้วกลับมาตอนสี่ห้าทุ่มก็แหละ
นะ ดู ฟังเสียง เจ้านี่หน่อยนะครับ
มาสี่ห้าทุ่มก็แหละแล้วกลับมา
อ๋อ อืม <laughs> มีหลายรูปแบบนะครับวันนี้สีม่วงนะครับอ่า ต่อไปก็จะรู้สีอะไรอีก <laughs> คนทาไหมคน
คนทาทาเหมือนกันเป็นแผล
เออ เออแต่ทาในปากเนาะ
ทาผาทาแผล
นี่แหละครับ ก็ว่ากันไปครับในบรรยากาศวันนี้ก็คือ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับพี่น้องครับฝนนะครับเมื่อกี้ก็ฝนตกมาตามทาง
ผมจำ
หยุดหยุดนะครับเนี่ยพายุนะครับมันเป็นพายุ พายุเข้า นะครับ พรุ่งนี้ต้องรอดูอีกรอบหนึ่งว่า จะเป็นอย่างไร เนาะ
ติดผมไม่หยุดก็แล้วกันละ
ฮะ
ติดผมไม่หยุดก็แล้วกันละ
ครับสำหรับพอร์ตนี้ไม่มี
เอาโทรศัพท์ไปไหนรอดหรอ
อ่า สำหรับประวัตินี้ไม่มีอะไร ไม่สนใจ
สวน
อ่า ออกอย่างเดียว
ออกอย่างเดียว
นะครับอ่า ก็ประมาณนี้ก็ถือว่านะครับมา หากันหน่อยนะครับผมไม่ได้มาหานานแล้วเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับก็เช่นเคยครับผมฝาก อ่ากดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ นะครับมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมนะครับ
โทรศัพท์ครับบ่
ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อ๋อ
แล้วก็พวัสครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่เนาะพ่อเนาะพรุ่งนี้ติดงานไม่ว่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ เรื่องใหม่ มีงานไม่บ้าง
ครับครับครับ
เดี๋ยวก็ว่าว่างทุกวันแหละว่างก็ว่างก็ลอย